จะอยู่บ้านเดิม จะอยู่ปั๊มเดิมเผื่อวันไหนเขาใจดีเอาลูกกลับมาคืน แม่ก็จะไม่ไปไหนแม่จะรอลูกอยู่ที่ปั๊มเนี้ย
แม้เวลาจะผ่านมาเกือบ 5 ปี กับการหายตัวไปของน้องจีจี้ แต่ทุกๆวันผู้เป็นแม่ก็ยังคงเฝ้ารอคอยลูกสาวอยู่ที่เดิมบริเวณปั๊มแห่งนี้ในจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นจุดที่น้องจีจี้ได้หายตัวไปเมื่อกันยายนปี 2553 เธอได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีคนใจดีนำลูกมาคืนเธอที่แห่งนี้
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็ยังแจกรูป น้องเหมือนเดิมค่ะก็ยังแจกอยู่เป็นรูปโบรชัวร์เอยแล้วก็ ลงพื้นที่ถ้ามีโอกาสได้ออกเราก็ จะเอาป้ายที่เราทำเนี่ยที่ทางมูลที่ทำมาให้เราก็จะไปแจกเขาอย่างเงี้ยค่ะฝากเขา เวลาลูกค้ามาไกลๆเงี้ยเราก็จะฝากเขาไปเงี้ย คือทุกๆครั้งที่เราแจกรูปออกไปเนี่ยคือเราก็ยังหวัง 100% ว่าน้องจะกลับมา เผื่อคนพลเมืองดีเนาะเขาเห็นเขาก็จะพาน้องกลับมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
กระดาษแผ่นเล็กๆแต่ละแผ่นถูกตีพิมพ์ขึ้นด้วยความรักและความหวังแห่งการรอคอยของผู้เป็นแม่ได้ถูกส่งต่อให้ผู้คนมากหน้าหลายตาเพราะเธอเชื่อว่าสักวันหนึ่งกระดาษแผ่นเล็กแผ่นนี้จะพาน้องจีจี้กลับสู่ครอบครัวอีกครั้ง
ถ้าย้อนเวลากลับไปวันนั้นได้ก็คือจะไม่ให้ลูกคลาดสายตาเลยแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ เพราะอะไรที่มันพลาดไปแล้วมันแก้ไขมันคืนอะไรไม่ได้สักอย่างค่ะ ถ้าย้อนไปได้จะไม่ให้ลูกคลาดสายตาแม้แต่นิดเดียวเลย
ปัญหาเด็กหายยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมูลนิธิกระจกเงาเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ยังคงทำหน้าที่ติดตามหาเด็กหายเพื่อพาเด็กๆเหล่านั้นกลับคืนสู่ครอบครัวรวมไปถึงกรณีของน้องจีจี้เจ้าหน้าที่ยังคงติดตามและลงพื้นที่ไปตามเบาะแสที่ได้รับแจ้งจากประชาชนจนถึงทุกวันนี้
สิ่งที่ทำได้ณขณะนี้ก็คือภาคสังคมยังคงช่วยกันติดตามช่วยกันถามถึงช่วยกันสร้างกิจกรรมเพื่อที่จะ ไม่ลืมเด็กคนนี้ที่หายไปนะครับอย่างกรณีน้องจีจี้เนี่ย ระหว่างทางที่เขาหายไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีกิจกรรมในการที่ทำให้สังคมยังคงจดจำเขาได้ใช้วิธีการแบบในต่างประเทศมาค้นหาอย่างเช่นมีการทำภาพจำลองเทียบเท่าอายุปัจจุบันของน้องจีจี้นะครับดูว่าตอนที่หายไป9ขวบเนี่ยอายุปัจจุบันตอนนี้14ปีเนี่ยอายุจะประมาณเท่าไหร่นะครับมีการใช้แผนประทุษกรรมของคดีเด็กหายในกรณีอื่นๆเนี่ยมาปรับเทียบเคียงใช้อย่างเช่นในระยะหลังพบว่ามีเด็ก ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตในบริเวณป่ารกร้างใกล้เคียงกับจุดที่เด็กหายไปในหลายเคสนะครับก็มีความพยายามในการมาเทียบเคียงแผนประทุษกรรมกันแล้วก็มีการไประดมตระเวนหาในป่ารกร้างใกล้เคียงนั้นเนี่ย เอาให้ทั่วที่สุดนะครับแต่ก็ยังไม่พบเบาะแสอื่น มีการประกาศภาพน้องจีจี้ผ่านจอดิจิตอลบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพ ประกาศผ่านสื่อออนไลน์แม้กระทั่งสำนักข่าวต่างประเทศก็ยังเคยมาติดต่อเพื่อที่จะทำประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีเบาะแสเข้ามาจำนวนมากนะครับว่า มีเด็กที่หน้าตาคล้ายน้องจีจี้ก็ไปตรวจสอบในหลายจังหวัดนะครับทั้งในพื้นที่กรุงเทพในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือเข้าไปแม้กระทั่งใต้สุดอย่างสตูลก็เคยไปมาแล้วนี่เป็นความพยายาม ในการตามหาเด็กหายคนหนึ่งนะครับจนวันนี้เนี่ยจะครบรอบ5ปีที่เด็กหายตัวไปก็ยังคงมีกิจกรรมมีกระบวนการในการตามหาน้องจีจี้อยู่
จากการติดตามเด็กหายก็พบว่าเด็ก 80% ได้กลับคืนสู่ครอบครัว อีก 20% ยังคงไม่รู้ชะตากรรม ตัวเลขที่น้อยนิดนี้อาจดูไม่สำคัญ แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ยังรอคอยคนในสังคม ที่จะช่วยกันติดตามพาเด็กๆเหล่านี้กลับคืนสู่บ้าน รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ ให้ออกมาช่วยกันเพื่อสักวันหนึ่งการรอคอยนี้อาจถึงวันสิ้นสุดลง
ก็คืออยากบอกว่าตอนนี้เด็กหายไม่ใช่เรื่องไกลตัวเด็กหายไม่ใช่เรื่องภายในครอบครัวแต่มันเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของประชาชนทั่วๆไปค่ะเพราะว่าถ้าทุกคนมองว่าเด็กหายเป็นแค่เรื่องในครอบครัวเด็กหายไม่ได้กลับบ้านจริงค่ะเพราะครอบครัวเล็กๆ ก็แค่ไม่กี่ตาเนาะไหนจะมาสู้ประชาชนทั่วประเทศได้ล่ะคะประชาชนทั่วประเทศคือทุกๆคนพอได้ดูข่าว เขาสามารถช่วยเหลือเด็กหายได้ แค่ถ่ายรูปส่งเข้ามูลนิธิ ก็คือประเมินคือ ทุกอย่างอยู่แค่ปลาย นิ้วมือ ก็ได้บุญแล้วค่ะ
ปัญหาเด็กหายเกิดขึ้นนับรายวันนะครับ หลายชีวิตยังคงไม่ทราบชะตากรรมว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เราก็หวังว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด อย่าปล่อยให้เด็กคลาดสายตานะครับ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เด็กหายแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครอีกต่อไปครับ